เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เกมนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะ ผมก็จะมาเปิดกาชาของ DDTANK นะ ก็ไปเข้าไปที่รูปไข่เนี่ย แล้วก็มาเข้ามาที่กาชา มันก็จะมีอยู่สามอย่างนะ อย่างสีส้มก็จะเป็นกาชาอาวุธ สีฟ้าก็จะเป็นกาชาสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็สีชมพูก็จะเป็นกาชาลูกแก้ว ลูกแก้วก็คือเอาไว้อัพ เอาทำให้ตัวเรานั้นแข็งแกร่งขึ้น อะไรประมาณนี้แหละนะ อันนี้ก็มีอย่างละยี่สิบแต่ว่ากาชาอาวุธมีแค่สิบเก้าเองคิดว่าน่าจะเปิดแค่สิบก็เอามาเปิดแบบสั้นๆให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยสำหรับ กาชาแรก กาชาสัตว์เลี้ยงนั่นเองสิบใบ อันนี้เราเราก็จะได้ไข่นะแล้วเดี๋ยวก็เอาไข่ไปเปิด ไปเปิดอีกทีว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงอะไรแต่เราก็ได้อาหารมาเยอะมากเลย ปึ๊บหมดไปแล้วยี่สิบใบ โอ้ไข่สามใบเลยครับ เยอะอยู่แต่เราจะได้ตัวดีๆไหมอันนี้อยู่ที่ดวงเราสำหรับการเปิดอีกทีนะก็เดี๋ยวไปเปิดกาชาอ่า ลูกแก้วต่อ กาชาลูกแก้วหรือสีชมพูมีอยู่ยี่สิบนะครับ สิบอันแรก โอเคเวลสี่สองอัน เวลสองเวลสอง จริงๆมันดีเหมือนกันหมดนะแต่ว่ามันอยู่ที่เวลฮะ ได้เวลดีๆเราก็ไม่ต้องลำบากไปอัพมันเยอะไง damage ต่อไปอีกสิบอัน เอ๊ะเราจะเอาอาวุธก่อนดี มา เอาลูกแก้วนี่แหละ อืมสี่เวลสี่อันเดียว ที่เหลือก็เป็นเวลสอง โอเค เอช พี ได้เป็น เอช พี เวลสี่ครับ เดี๋ยวไปเปิดกาชาอาวุธกันดีกว่า กาชาอาวุธมันมีแค่อันเดียวอ่ะที่มันมีแค่สิบเก้าอ่ะมันขาดหนึ่งอ่ะจะเปิดเก้าก็ไม่คุ้มนะครับ ได้นาฬิกามาแล้วก็ได้อาวุธสีเขียวมาสองอัน ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะถ้าเป็นสีน้ำเงินอ่ะยังพอโอเคหน่อยนะฮะ ไปก็ได้ประมาณนี้แหละครับสำหรับการเปิดกาชานะอีกเก้าอันคงไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวสะสมให้ได้อีกหนึ่งอันแล้วค่อยกลับมาเปิดดีกว่าครับมันจะคุ้มกว่ากันนะฮะ ก็จบการเปิดกาชาคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ